เจ้าคือผู้ถูกเลือกในวาเลนไทน์นี้
ถูกเลือกอะไรกัน หมายความว่าไง เอ้ยโยสวัสดีครับผมนะฮะการตอนนี้ก็ช่อง GDuM 79 ซึ่งวันนี้พูดเกี่ยวกับวาเลนไทน์นะครับวาเลนไทน์สร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงนักบุญเซนต์วาเลนไทน์นะฮะผู้รับโทษประหารในวันที่14 กุมภาพันธ์คริสต์ศักราช270 นะครับเพราะว่าในยุคนั้นมีกฎหมายห้ามไม่ให้ มีการแต่งงานของพวกคริสเตียนนะฮะแต่เซนต์วาเลนไทน์แอบจัดงานแต่งงานให้กับคู่รักคริสเตียนจนถูกจับขังและต้องรับโทษนะฮะ โอเค อันนี้เป็นการเกริ่นนะฮะ ก็จริงๆแล้วจะทำคลิปเป็นเนื้อเรื่องนะแต่ว่าขี้เกียจวาดนะฮะ มันใช้เวลาค่อนข้างนานนะฮะ โอเค ซึ่งวันวาเลนไทน์เป็นวันแห่งความรักนะฮะเป็นวันที่ 14 กุมภาพันธ์อย่างที่บอกไปเป็นวันแห่งความรักในหลายๆที่ก็เจอ คู่หนุ่มสาวนะฮะจูงมือกันไป นะฮะ ออกเดทนู่นนี่นั่นนะฮะ แล้วก็จบด้วย Netflix นะฮะ สำหรับคนโสดก็ต้องอยู่เป็นโสดไปนะฮะ บางทีบางคนอาจจะมีคู่ในวันนี้นะฮะ ก็วันนี้เป็นวันที่ดีในการขอแต่งงานหรือมีความรักนะฮะ แต่ช่วงนี้คงไม่ได้เห็นหรอกนะ เพราะเป็นช่วงโควิดนะฮะ คงไม่มีใครออกมาเที่ยวนะฮะ ก็อันนี้แค่ เอามาพูดเฉยๆนะครับ เพราะผมต้องทำคลิปวาเลนไทน์ควบคู่กับคลิปตรุษจีน ก็เลยคลิปอาจจะแปลกๆหน่อย คือมันมาใกล้ๆกันอะ อาจจะไม่ได้ยาวอะไรขนาดนั้น ก็ขอตัวไปก่อนนะฮะ บาย